พอดีนี่มีธุระไลฟ์มันเลยหลุดบ่อยๆแบบมีคนโทรมาขอโทษด้วยนะเฮียก็ยังไม่ออกมาหรอก ไม่รู้ทำอะไรอยู่ อ่าแม่นม นมพอง นมพอง ขอโทษนะที่ไลฟ์หลุดเป็นรอบที่สองแล้วเพราะว่ามีธุระแล้วเขาโทรตาม แล้วนี่ก็โดนแบบ โดนด่าเขามารับเฮีย เดี๋ยวครั้งนี้ไม่น่าหลุดแล้วแหละ เดี๋ยวอีอ้วนก็มา รอแป๊บรอแป๊บ หืมอะไรนะ
กระดาษก็ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่
เออแบบไม่น่าเชื่อว่าแบบคนมารอเยอะมากเลย
ตอนแรก
เออเนี่ยดูคน ดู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 คนรักผลิตสิ คนรักผลิตมีเยอะมาก ทุกคนคือเมียผลิตนะจ๊ะ ดูความเข้าคิว <laughs> มีคนบอกผลิตติดต่อมออยู่
เนี่ยน่าจะติดมากกว่าเราสภาพหน้าแต่ละคน
เออ มายังมายัง ไม่รู้ทำอะไรอยู่ เอ้ยมายังมายัง คนหล่อก็ต้องรอนานหน่อย อ้วนอ้วนลีลามาก
ไม่ติดเราใช่ไหม
ไม่ติดไม่ติด ฮอย ฮอย
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ
ฮอย นานไปไหมอ้วน ทุกคนเรียกอ้วนหน่อยค่ะ อ้วนมันไม่ออกมาสักที
ไม่ใช่แบบว่าไม่ออกมาเพราะว่าเมียไม่กรีดหรือเปล่า
เออ พี่โตนกูนี่ พี่สีอ่ะน้ำเสียงแบบเบี่ยงมากเลยแบบ น้องนิวคะ ตอนแรกพี่ปูเป็นคนคุย แล้วกูว่าพี่ปูมันยังโบแล้วเลย มันยังโบเซตเลย แล้วพี่สีแกก็เอาโทรศัพท์ไปแล้วแกก็ถามว่า น้องนิวคะ พี่ต้องการใช้หมวกกันน็อกตอนนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าจะออกมาตอนไหนคะกูแบบ เบิร์ดคำบอก
ติดเราไหม ติดเราไหม
ไม่กรีด
ไม่กรีดนะไม่กรีด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แพะพาวพาวพาว
พาวพาวพาว
ล้านถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคุณความดี จากในทุกนาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้ เหมือนดวงดาวคอยเฝ้ารอ ไม่เคยท้อจะทอประกาย ส่งให้ฟ้าเรืองรองแพรวพรายในคืนไร้จันทร์ รักเป็กกี้มากมายที่สุดในโลกชีวิตจักรวาลบอลโลต่อเซสวิชดาวเซเว่นโอทูเลยแหละ เย้ อ่า อ๋อร้องไห้เหรอ อ๋อ ร้องไห้ เฮียร้องไห้ อ๋อ ร้องไห้อ่ะ ไปค่ะ ค่ะ เฮีย <laughs>
เราเราไปเราไป
เออดีใจที่เฮียร้องไห้ เออเราอ่ะก็คิดโปรเจกต์นี้กันมาไม่คิดว่าแบบเฮียจะแบบร้อง
ใจเย็นๆนะ
ถ่ายเบื้องหลัง <laughs> ได้แต่เบื้องหลังนะคะ
ว่าแต่ดีใจลืมหาลืมไลฟ์ต่อ ถ่ายอยู่
อยู่เซ็นทรัล มือหนีเลยค่ะยามแรก ไม่เห็นอะไรเลยค่ะตอนนี้
สวยทุกจุดจริงๆ
คนอลังการเวอร์วัง เอ้าเธอมาอยู่นี่ตอนไหนแนนเธอเทเรา
อ๋อเหรอครับ
ไม่รู้เรื่องเลย
จับมือแล้วเบียร์จะเบียร์แล้ว เบียร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
บายบายค่ะ เจอกัน พยายามแหก วงวานความเตี้ยของตัวเองนะจ๊ะไม่เห็นอะไรเลย ไปแล้วนะ
โอเคแล้ว